ในสัปดาห์นี้นะครับรัฐบาลโดยสบทกและกองทัพก็จะเชิญสื่อสารมวลชนระดับโลกลงพื้นที่ที่กองทัพภาคที่2ครับที่กองกำลังสุรนารีที่จังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะไปดูในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลโรงเรียนและแม้แต่กระทั่งร้านสะดวกซื้อจากนั้นก็จะนำไปดูหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดครับที่เราพบกับระเบิดจำนวนมากส่วนในกรณีของนายไมเคิลครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาออกไลฟ์สดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและระบุนะครับบอกว่าตนเองนั้นเนี่ยเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวซึ่งเราเห็นว่าถ้าเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวจริงก็น่าจะให้มาดูในฝั่งของประเทศไทยครับแต่หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ข้อมูลก็ปรากฏชัดนะครับว่านายไมเคิลนั้นเป็นเพียงแค่ล็อบบี้ยิสต์ที่กัมพูชานั้นจ้างมาเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชิญชวนนายไมเคิลให้เดินทางมาที่ประเทศไทยครับและเราพร้อมจะออกค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าเครื่องบินค่าอาหารการกินโรงแรมที่พักแล้วก็จะจัดโปรแกรมไปที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทั้ง7จังหวัดครับจุดแรกก็จะให้ไปดูบริเวณที่เกิดระเบิดหรือว่าที่มีการวางกับระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเราเชื่อนะครับว่าเป็นการวางจากกัมพูชาครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในข้อตกลงออตตาวาจากนั้นก็จะให้นายไมเคิลครับไปเยี่ยมทหารกล้าของเรา5นายครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นสูญเสียขากันไปและหลังจากนั้นครับจะพาไปดูโรงพยาบาลและก็พาไปดูโรงเรียนจากนั้นก็จะพาไปดูที่บริเวณปั๊มปตท.ที่ถูกปืนของฝั่งกัมพูชา BM 21 ถล่มลงมาครับส่วนนายไมเคิลอยากจะไปตรงไหนที่ใดผมพร้อมจะเป็นไกด์พาทัวร์7จังหวัดทั้ง11จุดตามข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่28กรกฎาคมที่ผ่านมาและขอเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชานะครับรับข้อตกลงอีก2ข้อครับก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็การแก้ไขปัญหาเรื่องของกับระเบิดที่บริเวณชายแดนซึ่งเราพร้อมให้การต้อนรับนายไมเคิล